สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ สมาชิกคนดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับ เพราะวันนี้แว่นก็มันก็แปลกๆยังไงไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่า ทำไมมันเป็นแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับ ก็เนาะ <laughs> อ๋ออะมาดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะได้เลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ คนดวงเฮงเป็นเพียงแนวทางนะครับ เพื่อที่ให้ท่านได้เลือกตัวเลขที่น้อยลงนะครับ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะครับ และดูสถิติหวยที่ออกมีสติในการรับชมนะครับ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับผม นะนะครับ ก็ สำหรับในวันนี้นะครับสำหรับฮานอยพิเศษนะครับ รู้สึกวันนี้แว่นมันเป็นแปลกๆยังไงไม่รู้นะครับเนาะ ผมว่ามันใส่ถูกแล้วนะครับ ก็นะนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับฮานอยพิเศษเนาะอ่านะครับ ก็น่าจะเริ่มมาในทิศทางที่ดีแล้วนะครับเนาะแต่ก็เสียดายนะครับ อืมหืม ก็ให้ไปเด่นห้าเด่นสี่นะครับ ไม่ได้จับห้าสี่ให้นะครับ ก็ ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ เข้าแต่ตัวเด่นนั่นนะครับ ทั้งห้าทั้งสี่นะครับ แล้วก็สำหรับฮานอยนะครับฮานอยปกตินะครับ ในวันนี้ ไม่มาเลยนะครับ ก็หลุดไปนะครับเนาะ หลักหน่วยให้มาถูกแล้วครับ แต่หลักสิบ ให้มาไม่เข้านะครับเนาะเออเสียดายนะครับ อุตส่าห์หลักร้อยให้มาเด่นห้านะครับเนาะนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เออผมก็มองตัวเองเอ๊ะทำอะไรนี่ ไม่มีใครใส่แว่นตาคนดีๆก็ทำอย่างนี้ไหมเนี่ยเออไม่มีแล้วครับ ก็นี่นะครับ ผมถึงบอกว่าไม่ต้องเรียกผมว่าอาจารย์นะครับเนาะเออนะครับทำอย่างนี้เรียกว่าอาจารย์ได้ไง เนาะเออนะครับ ก็ผ่อนคลายนะครับ เดี๋ยวจะเครียดเกินไปนะครับเนาะเออนะครับ ช่วงนี้ก็มีทั้งหวย ไทยหวยลาวนะครับ แล้วก็หวยฮานอยนะครับเนาะก็นะก็สำหรับหวยลาวนะครับ เข้าไปแต่ตัวเด่นอีกเหมือนเดิมนะครับเนาะ ผมก็ให้เด่นสี่เด่นห้าไปนะครับ ไม่ได้จับสี่ห้าไปนะครับสำหรับหวยลาวเนาะก็เข้าแต่ตัวเด่นนั่นแหละครับ เด่นห้าเด่นสี่ ไม่ได้จับสี่ห้าให้นะครับเนาะอ่าก็ว่าไปครับสำหรับหวยลาวนะครับ ก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับ ก็ปรับปนกันไปนะครับเนาะ อ่านะครับ ก็วันนี้ผม ต้องโทรเคลียร์ให้ได้นะครับนี่สำหรับฮานอยพิเศษนี่ยังไงกันแน่นี่ มาสองวันนี่มาเฉียดทั้งสองวันเลยนี่ เออนะครับ เดี๋ยวผมโทรติดต่อนะครับเนาะ ฮัลโหลครับ ครับท่าน อ่าครับคนดวงเฮงครับคนดวงเฮงครับจำได้ว่า อ่า นั่นแหละครับ โอ้ยครับเนาะ ก็สิกินได้แง่แง่แง่อย่างเดียวเนาะ กินแนวอื่นซะครับเนาะกินทุเรียนนะครับเนาะ เนาะครับเนาะกินทุเรียนนะครับ เออนั่นแหละครับท่านครับ ครับผมเดี๋ยวผมส่งทุเรียนไปนะครับในงวดวันที่สิบแปดนี้ครับฝากฝากฝากไว้เนี่ยนะครับ เออก็ให้ออกตามนี้เนี่ยนะครับเนาะ คนเบิ่งว่าหลายดอกครับคนเบิ่งว่าหลายคนดวงเฮงครับคนเบิ่งว่าหลายนะครับ ครับฝากด้วยครับสองตัวก็ได้สามตัวก็ดีนะครับท่านครับ อ่าแซ่บครับแซ่บ ทุเรียนนี่ แซ่บว่าแซ่บถามท่าน ฮานอยปกติได้ครับนะ เราก็กินดูอยู่ครับช่วงนี้ ครับผมครับ ครับสำนี้แหละครับครับผม อ่า นี่ครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับสำหรับท่าน ฮานอยนะครับ พิเศษนะครับก็ในงวดนี้ก็นี่แหละครับตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเด่น หกนะครับแล้วก็เด่นเจ็ดนะครับเนาะ นะนะครับ ถามว่าเน้นนะครับเน้นตัวไหนอ่ะวันนี้เน้นให้เลยนะครับก็จะเป็นเน้นเด่นเจ็ดนะครับ นี่นะครับ เน้นเจ็ดนะครับใครทุนเยอะก็รูดเจ็ดไปเลยนะครับ ใครใครทุนน้อยนะครับก็จะเป็นจับคู่นะครับก็คือ หกสามนะครับ หกสี่ หกเก้า แล้วก็หกศูนย์นะครับ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดเก้า แล้วก็เจ็ดศูนย์นะครับชุดเฮงรับทรัพย์นะครับก็เมื่อวานนะครับเนาะมีสมาชิกน่าติดปากตัวเองจริงเลยพูดไปห้าสี่แล้วเมื่อวานนะครับไปแก้เปลี่ยนใหม่ แต่ก็ยังมีคนโชคดีนะครับเนาะเออนะครับนั่นแหละครับก็ เรื่องของดวงนะครับเนาะนะ ชุดเฮงรับทรัพย์ผ่านไปต่อไปชุดเฮงรับเงินนะครับก็คือจะเป็น หก ห้านะครับแล้วก็เจ็ดห้านะครับ วันนี้นะครับฮานอยพิเศษนี่ต้องมาแล้วครับผมขอแล้วครับ ส่งทุเรียนไปให้แล้วครับนี่หลังจากอัดคลิปเนี่ยเดี๋ยวส่งทุเรียนไปให้แกนะครับเนาะอ่านะครับก็เดี๋ยวรู้กันนะครับว่าจะเป็นสองตัวหรือสามตัวนะครับในงวดของวันที่สิบแปดนะครับสำหรับสามตัวนะครับหลักร้อย ฮานอยพิเศษผมชอบ เจ็ดนะครับอ่านะครับ สี่ชุดเนาะเอาสักสี่ชุดนะครับหรือถ้าไม่ถูกใจนะครับก็นำหลักร้อยนะครับไปจับกับสองตัวที่ผมให้ไปก็ได้นะครับอ่าแล้วสี่ชุดก็จะเป็นเจ็ดหกสี่ เจ็ดหกเก้า เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วก็เจ็ดเจ็ดสามนะครับนะนะครับก็รู้ถูกใจกันหรือเปล่าเนาะอ่าวันนี้ก็ฮานอยพิเศษเดี๋ยวผมก็เคลียร์ทางให้แล้วครับเนาะ <laughs> ปลอดภัยครับวันนี้สำหรับฮานอยพิเศษนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้านล่างได้นะครับผมเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นฮานอยปกตินะครับหรือฮานอยธรรมดานะครับ ที่ออกรอบ สิบแปดนาฬิกานะครับสิบห้านาทีนะครับ ก็เมื่อวานก็หลุด ไปหมดเลยนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ก็ก็จะมีเข้ามีหลุดเนาะเมื่อวันก่อนเข้าวันนี้หลุดนะครับก็ วันนี้ก็ต้องเข้านะสินะครับวันที่สิบแปดนะเข้าไม่เข้าผมก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้านะครับผมก็ไม่ได้การันตีนะครับว่าจะเข้านะครับเป็นเพียงการคำนวณการดูสถิติเท่านั้นนะครับเนาะ อ่านะครับก็ ขอให้มาก็แล้วกันนะครับ ก็ ท่านฮานอยปกตินะครับช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ติดต่อท่านเนาะนะก็ สงสัยแกติดเที่ยวนะครับเนาะช่วงนี้นะครับเนาะตั้งแต่ยกยกยกเลิกโควิดไปแกก็ไปเที่ยวไหนไม่รู้นะครับ ยังติดต่อแกไม่ได้นะครับช่วงนี้โทรหาไปมีแต่ฝากข้อความ ฝากข้อความฝากข้อความอย่างเดียวนะครับเนาะอ่านะครับก็ อาจจะมาก็ได้นะครับ ช่วงหลังๆนี้ สูตรไม่ค่อยเข้ามาทั้งสองฮานอยเลยนะครับเนาะ ก็บางวันก็ฮานอยพิเศษมาปกติไม่มา แต่ช่วงหลังพิเศษไม่มาเลยนะครับเนาะเออนะครับก็ น่าจะวันที่สิบแปดนี่แหละครับ น่าจะมาทั้งสองฮานอยนะครับ น่าจะนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะอ่าเด่นวันนี้ก็จะเป็นเด่นเจ็ดนะครับแล้วก็เด่นแปด นะครับ ถามว่าผมเน้นตัวไหนนะครับเอาตัวเดียวนะครับเหมือนกันเลยครับกับพิเศษเด่นเจ็ดนะครับในวันนี้นะครับ เจ็ดนะครับมาแรงนะครับแซงแปดไปเลยนะครับ ใครทุนเยอะก็รูดเจ็ดไปเลยนะครับแต่ใครทุนน้อยนะครับก็นี่นะครับ จับคู่นะครับชุดแรกนะครับชุดเฮงรับทรัพย์ก็จะเป็นแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เจ็ดห้านะครับ ชุดเฮงรับทรัพย์นะครับต่อไปเป็นชุดเฮงรับเงินนะครับก็คือ แปดหนึ่งนะครับแล้วก็เจ็ดแปดนะครับผมอ่า สำหรับสามตัวนะครับหลักร้อยผมชอบ เก้านะครับนะ เดี๋ยวผมจับให้สักสี่ชุดนะครับก็จะเป็นเก้า แปด ห้า เก้า แปด สี่ เก้า เจ็ด ห้า แล้วก็ เก้า เจ็ด สอง นะครับก็ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับถ้าไม่ชอบที่ผมจับ สามตัวให้นะครับก็เอาหลักร้อยไปจับกับสองตัว ที่ผมให้ไปก็ได้นะครับเนาะ วันนี้ก็ มองตัวเองแล้วก็เออนะครับทำไปได้นะครับเนาะ <laughs> เออนะครับผมก็เห็นทุกคนมีความสุขนะครับผมก็ดีใจด้วยนะครับผมเห็นทุกคนมีรอยยิ้มนะครับผมก็มีความสุขไปด้วยนะครับผมไม่อยากจะให้ทุกคนเครียดนะครับผมก็ เนาะอ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขเด่นในวันนี้นะครับก็ ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับถ้าในคลิปนี้นะครับมีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดผมก็ต้อง กราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในวันที่สิบแปดก็ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆรับทรัพย์รับโชคกันทุกๆท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ